เล่นหุ้นแบบไหนพอร์ตถึงโตแล้วเล่นหุ้นแบบไหนครับที่พอร์ตเรามีแต่จะขาดทุนนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับก็อยากจะทำกำไรได้อย่างเดียวถูกไหมในการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับแต่มันมีปัจจัยบางอย่างครับที่คุณจำเป็นจะต้องรู้นะครับเพื่อให้คุณสามารถมีพอร์ตการลงทุนที่เติบโตขึ้นได้ในอนาคตนะครับผมอยากจะแยกออกมาเป็นสองฝั่งนะครับให้พวกเราได้เห็นแล้วกันนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมจะแบ่งเป็นแบบ วิธีการที่ทำให้พอร์ตมีแต่ขาดทุนนะกับแบบขวานะครับคือทำให้พอร์ตโตนะครับ มาดูกันซิมีปัจจัยอะไรบ้างครับเรื่องที่หนึ่งนะครับถ้าคุณไม่อยากให้พอร์ตคุณขาดทุนคุณอย่าใช้ เงินร้อนนะครับในการลงทุนนะแต่ ให้ใช้เงินเย็น นะครับในการลงทุนเงินร้อนของผมหมายความว่าเป็นเงินที่คุณนะจำเป็นจะต้องเอามาหมุนเวียนในการใช้จ่ายอยู่อย่างเช่น สมมุติคุณมีค่าใช้จ่ายเดือนละ สองหมื่น บาทแล้วปรากฏว่าคุณมีเงินเก็บอยู่ ห้าหมื่น แล้วคุณก็เอาเงินเก็บตรงนี้มาใช้ในการลงทุนนะครับแล้วพอสุดท้ายเป็นไงครับเฮ้ยพอเงินเดือนนี้ขัดสนหรือเงินใช้ไม่พอสุดท้ายต้องขายหุ้นออกมาเพื่อเอากลับมาใช้แบบเนี้ยผมไม่แนะนำให้เอาเงินก้อนนั้นหรือเงินประเภทแบบนั้นมาใช้ในการลงทุนอย่าเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาใช้ในการลงทุนครับแต่ให้จัดสรรเงินให้ดีครับเงินส่วนหนึ่งเราต้องมีเงินสดสำรองในการใช้จ่ายในการหมุนเวียนในการใช้ชีวิตในการทำธุรกิจครับแต่ส่วนที่เหลือที่เราไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้หมุนเวียนแล้วเราสามารถปล่อยมันทิ้งไว้เฉยๆเลยก็ได้นะครับอย่างน้อย สามถึงห้า ปีขึ้นไปไอ้เงินเหล่านั้นแหละครับเขาถึงจะเรียกว่าเงินเย็น นะเพราะฉะนั้นเรื่องแรกเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับหลายคนนะเอาชนะความโลภของตัวเองไม่ได้รู้ไหมบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเงินเย็นฉันมีน้อยอ่ะถูกไหมแต่พอลงทุนด้วยเงินเย็นไป ห้าหมื่น สมมติมีเงินเย็นอยู่ ห้าหมื่น บาทเอามาลงทุนปรากฏว่าเฮ้ยมันโตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะกลายเป็น ห้าหมื่น เป็น ห้าหมื่นห้า ห้าพัน บาทเพราะฉะนั้นเฮ้ยถ้าเรามาลงอีก ห้าหมื่น หรือเราลงมาลงอีกแสนหนึ่งมันก็จะโตขึ้นอีกเป็นเท่าถูกไหม หลายคนก็คิดว่าเฮ้ยถ้างั้นเอาเงินหมุนมาใช้ก่อน ถูกปะแบบนั้นแหละครับคือแนวคิดการลงทุนที่ผิดมากๆแล้วหลายคนพอร์ตระเบิดพอร์ตเจ๊งด้วยวิธีการแบบนี้นะด้วยเฉพาะเรื่องแรกเรื่องนี้แค่เรื่องเดียวนะครับเพราะอะไรครับเพราะสุดท้ายวันหนึ่งที่คุณขัดสนคุณจำเป็นจะต้อง ขายหุ้นออกมาเพื่อเอามาใช้ แต่เผอิญไอ้ช่วงที่คุณจะต้องขายออกมาเกิดถ้าหุ้นมันร่วงลงแล้วต้นทุนคุณหายไปคุณจะทำใจไม่ได้ครับที่จะขายมันออกมา เห็นไหมพอทำใจขายไม่ได้เป็นไงครับคุณก็ต้องไปหากู้หนี้ยืมสินอย่างอื่นมาไอ้นี่แหละทำให้การเงินเราอะเจ๊งซะด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่แค่พอร์ตหุ้นนะ นะเพราะฉะนั้นน่ะเลือกเงินให้ถูกประเภทใช้เงินเย็นอย่าใช้เงินร้อนนะครับแล้วคุณจะไม่มีทางขาดทุนนะแล้วพอร์ตคุณจะเติบโตนะครับ เรื่องที่สองครับคือ คนขาดทุนส่วนใหญ่ มักฟังข่าวครับ มักฟังกูรูมักฟังนักวิเคราะห์มักฟังใน YouTube อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับแนะนำว่าหุ้นตัวไหนน่าลงทุนไม่น่าลงทุนอะไรยังไงมักฟังข่าวแต่คนที่ลงทุนแล้วพอร์ตโตเขา ไม่ฟังข่าวครับ จริงเขาไม่ฟังข่าวครับแต่เขาใช้วิธีการวิเคราะห์หาหุ้นด้วยตัวเอง ผมบอกว่าจากประสบการณ์ที่ผม consult นักลงทุนมา สามถึงสี่ร้อย คนเนี่ยผมพบว่าหลายคนนะครับบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าโอ้ยหุ้นที่เขาติดนะเนี่ยก็แบบมีคนแนะนำมาแหละแล้วเขาก็ฟังข่าวจากใน YouTube บ้างบอกว่าตัวนั้นน่าสนใจผู้บริหารออกมาพูดเจ้าของหุ้นออกมาพูดนึกไหมแล้วรู้สึกว่าหุ้นเหล่านั้นมันน่าจะดีมันดีมากๆเลยมันดูดีมากๆเลยแล้วเขาก็เลยเข้าไปซื้อด้วยการหาหุ้นจากการฟังข่าวแล้วสุดท้ายปรากฏว่าไอ้หุ้นที่เขาทำแบบเนี้ยเกิดจากการฟังคนอื่นมาครับติดดอยหมดทุกตัวขาดทุนหมดซื้อแล้วก็ลงซื้อแล้วก็ลงซื้อแล้วก็ลงแล้วเขาก็สงสัยกันหมดนะครับว่าเฮ้ยมันก็ผู้บริหารก็พูดดูดีนะเจ้าของก็พูดดูดีนะแต่ทำไมเข้าไปลงทุนแล้วกลับขาดทุนวะผมคงไม่พูดถึงเรื่องแบบลึกๆนะครับแต่ว่าอยากจะเล่าประสบการณ์ให้พวกเราฟังเลยดีกว่านะครับว่าจากที่ consult มาทั้งหมดเนี่ยเชื่อไหมครับ นักลงทุนหลายๆคนติดหุ้นหรือขาดทุนแค่เพราะการฟังข่าวแล้วก็ไปลงทุนตามข่าวแต่ในทางกลับกันนะครับลูกศิษย์ที่อยู่ในคอร์สเรียนของผมทั้งหมดในคอร์สออนไลน์หรือว่าใน ไอ ซี พี Plus ก็ตามเนี่ยนะครับเขาลงทุนโดยการที่วิเคราะห์ด้วยตัวเองไม่ฟังข่าวเลยนะไม่ฟังข่าวใดๆทั้งสิ้นเลยเอามาหาหุ้นดูงบการเงินวิเคราะห์ทุกอย่างด้วยตัวเองเช็คกราฟนู่นนี่นั่นนะครับปรากฏว่าผลตอบแทนดีทุกคน รู้ไหมเพราะฉะนั้นน่ะอันนี้เป็นบทพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนนะครับคุณไม่ต้องไปหาเหตุผลก็ได้ครับว่าทำไมต้องฟังข่าวหรือทำไมไม่ต้องฟังข่าวคุณไม่จำเป็นต้องรู้เหตุผลไม่จำเป็นจะต้องตอบคำถามนี้ได้ครับ แต่ให้คุณรู้ไว้ก็พอว่าคนที่ฟังข่าวส่วนใหญ่ขาดทุนคนที่ไม่ฟังข่าวส่วนใหญ่พอร์ตเติบโตและกำไรอย่างมหาศาล นะครับโอเคเนาะเรื่องที่สามครับ ก็คือ คนส่วนใหญ่นะครับลงทุนด้วย ความเชื่อ หรืออารมณ์ นะครับเลยทำให้ขาดทุนแต่คนที่ลงทุนและพอร์ตเติบโตนะครับเขาลงทุนด้วย เหตุผล หรือว่าลงทุนด้วยข้อมูลครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะว่าถ้าเราฟังข่าวแล้วเราเชื่อมันย้อนกลับมาแบบ connect กันมาสองข้อนี้นะคือพอเราฟังข่าวเราเกิดความเชื่อถูกไหมเกิดความอยากเมื่อไหร่เรารู้สึกนะให้คิดอย่างนี้เลยครับผมจะมีเกณฑ์ที่แบบเอาไว้เตือนตัวเองเสมอว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึก เราอยาก เราเชื่อ ว่ามันจะต้องดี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 นึกออกปะคือรู้สึกว่าดี อยากซื้อนะเฮ้ยมันน่าลงทุนมากเลยนะครับอย่าใช้การลงทุนด้วยทัศนคติแบบนั้น เพราะมันจะเป็นการที่คุณลงทุนด้วยการไร้ซึ่งข้อมูลครับต้องแยกให้ออกนะครับข่าว ไม่ใช่ความรู้นะครับ เพราะอะไรครับข่าวเป็นการแค่บอกเล่าสถานการณ์ถูกไหมบอกเล่าเรื่องราวต่างๆแต่มันจะเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้เราจะต้องมาอะไรครับต้องมาหาข้อมูลในการพิสูจน์มันอีกทีถูกปะ ในทุกๆเรื่องถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนที่พูดหรือคนนักวิเคราะห์หรือคนที่อ่านข่าวต่างๆเนี่ยเขาเขามีหน้าที่ของเขาแค่นั้นนะเขารับข้อมูลมาแล้วเขาก็มาเล่าต่อให้เราฟังมันไม่ได้หมายความว่านั่นคือความรู้นะครับนั่นคือแค่ความเห็นครับ ข่าวความเชื่ออารมณ์ต่างคือแค่ความเห็นครับ นะแต่ความรู้ข้อมูลจริงๆต่างหากคืออะไรครับกำไรเท่าไหร่ล่ะ ถูกไหมมูลค่าปัจจุบันเท่าไหร่ปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับกราฟตอนนี้ต่ำหรือตอนนี้สูงตอนนี้ตีนเขาหรือตอนนี้ยอดเขา นี่ต่างหากครับคือ fact ที่คุณจะต้องเอาไปประเมินในการเลือกหุ้นนะครับถ้าคุณอยากขาดทุนฟังข่าวซะครับอยากขาดทุนเชื่อความเชื่อของคุณที่คุณได้รับมาครับแล้วคุณจะขาดทุนอย่างแน่นอนผมไม่ได้แช่งนะแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับถ้าคุณไม่อยากขาดทุนแล้วคุณอยากเล่นหุ้นอยากลงทุนแล้วได้กำไรแล้วพอร์ตคุณโต คุณต้องทำการบ้านหุ้นให้หนักนะครับทำการบ้านอะไรอ่านงบการเงินหุ้นนะครับว่าหุ้นนี้ไอ้ภาพลักษณ์ที่มันดูดีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วบริษัทมันกำไรหรือเปล่ามันกำไรต่อเนื่องไหมกำไรสม่ำเสมอไหมหนี้สินเป็นยังไงทุนเป็นยังไงถูกไหมครับเอ่อ อาร์ โอ อี เป็นยังไง พี บี วี พี อี เป็นยังไงถูกไหมครับปันผลจ่ายเท่าไหร่สม่ำเสมอไหม ไอ้สิ่งเหล่านั้นต่างหากครับคือ performance ที่เป็นข้อเท็จจริงครับ ที่เป็นเรื่องจริง ที่คุณจะสามารถเชื่อถือมันได้ รู้ไหมคุณต้องทำอะไรด้วยการเชื่อถือด้วยข้อมูลไม่ใช่การเชื่อถือเพียงแค่คุณคิดว่ามันดี โอเคปะนะครับมันถึงจะทำให้คุณกำไรได้นะครับอ่ะมาถึงเรื่องสุดท้ายครับ คนส่วนใหญ่ที่ขาดทุนเท่าที่ผมเจอนะเขาเรียกว่าเป็นเจ้าบุญทุ่มครับ คือซื้อหุ้นไม่กี่ตัวนะน้อยเรียกว่าน้อยกว่าสิบตัวแล้วกัน นะครับแต่คนที่พอร์ตเติบโตได้อย่างดีๆนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเขากระจายครับ เขากระจายความเสี่ยงครับ นะอย่างเช่นอาจจะถือหุ้นมากกว่าสามสิบตัว นะครับผมคงไม่ลง detail นะแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับคนส่วนใหญ่ที่ขาดทุนนะเท่าที่ผมได้คุยกับนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยปรากฏว่าถือหุ้นสิบตัวนะแต่ปรากฏขาดทุนเละเทะเลยแต่อีกพอร์ตอีกคนนึงอ่ะถือหุ้น สี่สิบห้าสิบ ตัวแต่ทำไมกำไรเพราะฉะนั้นนะครับการที่คุณสามารถกระจายความเสี่ยงได้ดีมันทำให้พอร์ตคุณมีโอกาสเติบโตหรือมีโอกาสถูกตัวที่มันขึ้นมากกว่านะครับสมมุตินะครับว่าถ้าเราลงทุนหุ้นแค่กลุ่มเดียวหรือแค่ตัวเดียวอะนะแล้วปรากฏว่าวันนี้หรือเดือนนี้หรือช่วงปีนี้หุ้นตัวนี้ไม่ขึ้น เป็นไงครับพอร์ตเราก็อยู่เฉยๆนะแล้วหรือถ้ามันลงอ่ะพอร์ตเราก็ดิ่งลงเหวเลยถูกไหมครับแต่ในขณะเดียวกันครับถ้าเรากระจายหุ้นไปหลายๆตัวกระจายหุ้นไปหลายๆ sector หลายๆกลุ่มถูกไหมปีนี้ไอ้กลุ่มนี้อาจจะไม่ขึ้นอาจจะลงแต่อาจจะมีอีกห้ากลุ่มที่เราถือเนี่ยมันขึ้นก็ได้ ถูกปะปีถัดไปไอ้ห้ากลุ่มนี้อาจจะไม่ขึ้นอาจจะพักฐานละแต่ไอ้กลุ่มอีกห้ากลุ่มที่เหลือที่เราถือเนี่ยอาจจะขึ้นกลับมาแทนก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับมันจะทำให้เวลาคุณถือหุ้นมากตัวกระจายความเสี่ยงหุ้นได้ดีคุณจะมีหุ้นที่ผลัดกันขึ้น ในทุกๆเดือนทุกๆวัน โอเคไหมมันคือสิ่งที่ผมเกิดขึ้นทุกวันนะปัจจุบันนะผมถือหุ้นอยู่ประมาณร้อยกว่าตัวนะครับทุกวันนี้เซ็ตอาจจะมีลงไม่ไปไหนพักฐานอะไรยังไงถูกไหมแต่เชื่อไหมครับพอร์ตหุ้นเนี่ยบางวันก็มีหุ้นตัวนี้เฮ้ยวันหุ้นตัวนี้แบบขึ้น ceiling วันนี้ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ผัดกันขึ้นครับไม่ใช่ตัวเดิมตลอดไปแต่เปลี่ยนกันขึ้นสุดท้ายเป็นไงครับ โอเวอร์ออล ของพอร์ตคือ กระดึบขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้แหละมันถึงจะทำให้พอร์ตคุณโตนะครับลองเอาแนวคิดทั้งสี่ข้อนี้ที่ผมบอกคุณเอาลองไปปรับใช้ดูนะครับถ้าคุณอยากเล่นหุ้นแล้วขาดทุนอยากเล่นหุ้นแล้วพอร์ตมีแต่ตัวแดงทำฝั่งซ้ายครับนี่นะครับแต่ถ้าคุณอยากลงทุนอยากเล่นหุ้นแล้วมีแต่พอร์ตเติบโตจงทำฝั่งขวาซะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับเอาลองไปปรับใช้ดูเอาลองไปทำจริงดูลอง track record ดูหรือย้อนกลับดู performance ของตัวเองในอดีตก็ได้ว่า action ที่เราเคยทำในอดีตเนี่ยเราปฏิบัติตัวอย่างไรเราเป็นคนฝั่งซ้ายหรือเราเป็นคนฝั่งขวาถ้าคุณเป็นคนฝั่งซ้ายอยู่รีบปรับมาเป็นฝั่งขวาให้เร็วที่สุดแล้วพอร์ตคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าคุณเป็นคนฝั่งขวาแล้วนะครับทำแบบฝั่งขวาแล้วทำต่อไป ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวพอร์ตคุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นไอเดียให้พวกเราได้ไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ